สมเด็จองค์ปฐมจริงๆรูปร่างสมัยที่เป็นมนุษย์ท่านเป็นยังไงก็ขออาราธนาขอต้องการพบท่านท่านก็มาปรากฏพระองค์ให้เห็น โพธทรงสวยมาก หน้าของท่านอิ่มเหมือนไข่เหมือนกับไข่ แก้มอิ่ม ยิ้มน้อยๆริมฝีปากไม่บุ๋ม ไม่เหมือนพระพุทธรูปที่เขาปั้นกัน พระพุทธรูปที่เขาปั้นกันนี่แก้มตอนตอนตอนปากบุ๋มลงไป ท่านบอกว่ารูปร่างของฉันจริงๆเป็นอย่างนี้ ในสมัยที่เป็นมนุษย์ ถ้าต่อมาก็เปลี่ยนรูป ถ้ารูปร่างของฉันในสมัยที่ผ่านแล้วเป็นอย่างนี้ ก็เปลี่ยนให้ดู ถ้าถามว่าถ้าจะปั้นรูปของท่าน จะให้ปั้นแบบไหน จะปั้นปั้นแบบนิพพาน หรือแบบมนุษย์ ถ้าบอกว่าปั้นอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าท่านก็นั่งทำภาพให้ดู เป็นเหมือนพระพุทธรูปปั้น แล้วก็มีเรือนแก้วเป็นพระชินราช ท่านให้ดูตัวรูปจริงๆที่ให้ปั้นไม่เหมือนกับรูปจริง คือไม่เหมือนกับรูปที่เป็นมนุษย์ และก็ไม่เหมือนกับรูปที่นิพพานแต่ว่าเป็นรูปที่ท่านต้องการ ท่านมาแสดงแบบนั้นอยู่ทั้งสามวัน ติดติดกัน มานั่งให้เห็นประมาณวันประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็ดูจนละเอียด เธอคิดในใจว่าเราเป็นคนเห็น แต่ช่างเขาไม่ได้เห็น อาจจะปั้นไม่เหมือนก็ได้ จึงขอบารมีของท่านบอกว่าเวลาที่ช่างเขาปั้น ขอได้โปรดไปดลใจเป็นไปตามพระพุทธประสงค์ ท่านก็ยอมรับ จึงได้สั่งให้นายประเสริฐแก้วมณี ปั้นรูป ขี้ผึ้งขึ้น แล้วก็บอกว่าบอกลักษณะว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าในที่สุดเมื่อเขาปั้นเสร็จก็ไม่ดู เหมือนกับรูปที่ท่านแสดงจริงๆนี่ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ แต่ว่านายประเสริฐคนนี้ก็เจริญกรรมฐานมโนยิธิมโนยิธิได้ แกก็ทำอะไรตามความตามตามกำลังใจที่แกได้มา แล้วอาตมาก็บอกว่าก่อนจะปั้นให้จุดธูปจุดเทียนก่อน อาราธนาบารมีของท่านก่อนขอให้ท่านดลใจ ให้มือทำตามไปที่ท่านต้องการ ความจริงก็เป็นอย่างนั้น